Type of bitch you don't give a fuck. Falling in love.
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
โอเคขอกราบสวัสดีทุกคนแนะนำมาอยู่ผมมาจองเวสองนะผมกับต่อยในช่องต๋อยสปินนะโอเคกระทุนหนึ่งพันนะผมสามสิบเก้าบาท โอ้โห ตื้นตันใจจริงๆมีเหลือหนึ่งพัน ก็ถือว่ายังเล่นได้อยู่นะผมเบสสิบมาตรฐานชายไทยไปก่อนนะผมสิบรอบนะโอเค เดี๋ยวมาก่อนนะผมสิบห้าห้าสิบนะโอเคเรามาเล่นเทคนิคนั้นดีกว่า มาจัดมาครับผม สิบไปก่อนสิบรอบนะ โอเคจัดมาสวยๆสิวๆวันนี้ผมมาคืนแบบเต็มพิกัดจะได้หรือเปล่าเต็มพิกัด แล้วเต็มพิกัดของอัวจะได้เท่าไหร่เนี่ยโอ้โหหรือเล่นสักกุยับเลย อาจจะไม่ถึงห้าสิบแล้วผม สิบห้าสามสิบหรือเปล่า สิบห้าสามสิบนะครับผม อาจจะมีเหลืองอยู่อาจจะมีเหลืองอยู่เป็นไงล่ะเพื่อนอาจจะมีเหลืองอยู่โอ้โหแล้วมึงมามีเหลืองตอนเบสห้านะผม ตอนเบสลงนะ เรียบร้อยว่ะได้มาจองนะผมตอนเริ่มแรกเลยโอเคเริ่มมาเลยแล้วกันนะผม เข้ามาอยู่คูณสองคูณสี่คูณหกเหมือนเดิมแหละเพื่อนมาจองเวนะ มาเข้าฟีเจอร์คูณเยอะเป็นธรรมดานะครับผมแต่แต่โอ้โหแต่มันมีคำว่าแต่เสมอแหละมาจองเวเนี่ย แต่เล่นกูสยับเลยโอ้โห มา โอเคเคลื่อนแมวมาตรงนี้แล้วกันโอเควายติดล้างแผงไปเพื่อนโอ้โหสวยงาม โอ้โหแซวไม่ได้เลยครับผมแซวไม่ได้เลยได้มาก่อนหนึ่งร้อยสามสิบสองบาทนะ โอเคหนึ่งร้อยสามสิบสองบาท สิบห้าสามสิบนะโอเคมาเล่นสูตรนะดีกว่าไม่เอาละสิบห้าห้าสิบอะหนักไป สิบห้าสามสิบดีกว่านะโอเคจัดมาครับผม หุ้ยวายว่ะ ไม่ต้องขึ้นสามสิบก็แตกละมั้งเนี่ยเฮ้ย แตกรัวๆว่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบจุดห้าศูนย์นะผมมาก่อนนะรางวัลก้อนโตรัวๆเลย โอเคนั่งดีๆแล้วกันขอนั่งดีๆแล้วกัน มา เหลืออีกสามรอบสองรอบสุดท้ายว่ายังไง เฮ้ย เฮ้ยวายติดแล้วนะโอ้โหไม่เข้าผม เอาจริงวายช่องกลางมันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นนะเพราะมันต้องสู้กับช่องแรกนะกับช่องที่สองอีก เออ มาครับผมรับรางวัลนะผมสามร้อยหนึ่งบาท ไม่ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้นก็ยังถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่ เอามาจัดมาครับผม เออได้หรือเปล่า โอเคตูมตามตูมตามกันละมา เขาล็อกสูตรกันเลย เขาล็อกสูตรมาห้าเฮ้ยสามสิบสิบรอบแล้วผม สามสิบสิบรอบมาจัดมา ได้หรือเปล่า มันจะหนักที่สามสิบบาทนี่แหละมาได้หรือเปล่ายี่สิบสี่นะครับผม ยี่สิบสี่ได้หรือเปล่า โอ้โหหนักหน่วงหนักหน่วงได้อยู่แหละโอ้โห มาทั้งสองตัวแล้ว ไม่เข้าสักที มาสามสิบแล้วผมลงมาสิบก่อนแล้วกันสิบสิบรอบโอเคปิดปิดเปิดปิดเปิดไป ปิดแล้วก็เปิดปิดแล้วก็เปิดนะ โอเคจัดมาผมสวยๆงามๆอย่าบอกนะว่า มึงไหลทิ้งตรงนี้แล้วมึงไปออกเบ็ดห้า เอ้ยมีมีมีความเสี่ยงอยู่นะเอาจริงๆเพื่อนๆเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันดูให้จบก่อนนะผมค่อยตัดสินใจเล่นนะโอเคจัดมาครับผมสิบรอบปฏิบัตินะครับผม อันนี้ต่อยก็ได้ลองมาหน่อยละ รอบนั้นก็ดีนะ แต่ไม่เข้าใจว่ารอบนี้ทำไมไม่ดีเอามาจัดมา คูณสามนะผมโอ้โห สิบแปดจุดห้าศูนย์นะ จัดมาหรือเปล่า อีกรอบหนึ่งเฮ้ย เอ้ยเอ้ย ได้อยู่สองหนึ่งศูนย์ <laughs> ไม่ได้ดีแล้วว่ะ หลุยถ้วยเอ้ยสิบรอบนะผมสามสิบสิบรอบ โอเคจัดมาผมสวยงาม ได้หรือเปล่า เออได้หรือเปล่าเอาจริงฟีเจอร์นี่ก็ติดยากเหมือนกันนะในเกมที่ไม่มีการซื้อฟีเจอร์ด้วยนะผมไปดูง่ายๆอย่างเกมอื่นนะที่มีการซื้อฟีเจอร์นะเออไหลนอกอาจจะดูถูกกว่าการซื้อฟีเจอร์บางเกมสิเออนี่ไม่ได้พูดถึงเกมอื่นเลยนะ ก็เกมอื่นนั่นแหละค่าย พี จี เหมือนกันพูดได้แหละเพื่อนมาจัดมาครับผม เออจัดมาครับผม โอ้ยจัดมาครับผมวายติดแล้วนะ วายติดแล้วนะโอเค เอาจริงๆหน่อยดิวะเพื่อนคนดูผมรอดูอยู่เนี่ยพร้อมดูคนดูผมรอดูอยู่ โอ้ย มา ลงมาห้าให้ก็ได้นะผมสิบรอบไป แรกๆมาแตกดีเห็นไหมเพื่อนสังเกตดูหลังๆมาแผ่วนะ <laughs> โอ้โหใจไม่สู้นะผมอย่าอย่าเลยนะเออแถวนี้แม่งเถื่อนไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้เอาง่ายๆจัดมาผม โอ้โหไหลนอกรัวๆเลยว่ะไม่หยุดเลยว่ะไม่หยุดไม่หย่อนโอเคไม่หยุดไม่หย่อนเฮ้ยคูณห้ารัวๆเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยว่ะ ได้เท่าไหร่ หนึ่งพันเจ็ดสิบแปดเอ้ยหนึ่งพันละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะผมจุดสองห้านะผม ได้อยู่ จัดมาห้า สี่รอบสุดท้ายสองรอบสุดท้ายนะผม จัดไปได้แหละเออจัดไปได้แหละ ได้หรือเปล่าศูนย์ไป โอเคจัดมาครับผม ห้าไปสิบสามสิบไปแล้วกันอีกสิบรอบนะครับผม โอเคมาวันนี้ก็แบบเดิมๆนะ มา ใจเดิมๆที่มันเจ็บลึกๆมา เดี๋ยวร้องเพลงคนอื่นก็โดนหรอกลิขสิทธิ์สองต่อ ลิขสิทธิ์สองต่อนะครับผมโอเคเก้ามา ได้อยู่นะชิวๆไป เบสสามสิบไม่ค่อยมีอะไรนะผมโอ้ยตอนนี้ก็ลงมาเกือบหกร้อยบาทนะ แรกๆมาดีนะเพื่อนหลังๆมาแบบ ไม่ค่อยจุใจเลยว่ะ หรือว่า หรือว่ามาจองมันหายไปแล้ววะ เออหรือว่ามาจองมันหายไปวะ เออ ยังมาแวบมาตัวหนึ่ง อุตส่าห์บอกว่าหายไปแล้ว เออมาจริงต้องมาสามตัวนะ มาจองมาจริงต้องมาสามตัวจัดไปผมสิบรอบอีกที โอเคจัดมา เออนั่นแหละ ได้อยู่นะ วายติดมาแล้วผมโอเคสวยงาม โอเคสวยงาม จัดมาผมสี่นะ โอเคจัดมา ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้โหหนึ่งศูนย์นะผม โอเคเดี๋ยวสิ้นสุดที่สามสิบบาทนะผมมาดูเป็นนี้โอเคยังไงก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจต่อยด้วยนะโอเคไปเลยกันไม่ต้องพูดทำเพลงรีรอรีจอยอะไรมา จัดมาครับผมได้อีกทีหนึ่งได้ทีเดียวนะ ได้ทีเดียว โอ้โห มันไม่แบบแตกไม่เป็นยามันยังไม่มีเลยแหละ โดนนะผมโดนผมเล่นรัวๆเลย โอ้โหโดนผมเล่นรัวๆหรือว่ามันเล่นโอ้โหมาสักทีครับผม เฮ้ยมาจองเบ็ดสามสิบนะเริ่มไปเลยแล้วกันเอ้ยปิดคลิปสวยว่ะเพื่อนอะไรวะนะเออมา จัดมาผม คูณเอ่อเบ็ดแปดนะครับผม โอ้ยเลื้อยมาละ เลื้อยมาละ โอ้โหได้อยู่นะผมดักช่องที่หนึ่งช่องที่สองโอเคจัดมาผมคูณสี่นะอันนี้แค่คูณสี่นะเอ้ยอันนี้แค่คูณสี่นะเออออเดอร์ไปครับผมสามร้อยเก้าสิบสามบาทโอเคกลับมาจนได้นะ นึกว่าจะเสียซะแล้วเมื่อกี้อยู่สามสิบบาทนะโอเคจัดมาผมวายเข้ามาอีก จัดมาต้องใจถึงนะผมโหยต้องใจถึงเท่านั้นนั่นแหละ สวยงามเออ โอ้โหรัวๆได้เรื่อยๆอ่ะเพื่อนไหลงี้มาก็ได้เรื่อยๆ ได้เท่าไหร่ สองพันสองร้อยเอ้ยสองพันห้าร้อยยี่สิบบาทนะโอเคไม่ใช่สองพันสองร้อยแต่เป็นสองพันห้าร้อยยี่สิบบาทนะครับผม จัดมาได้หรือเปล่า อีกทีหนึ่งโอ้โหวายติดมาแล้วว่ะ เอ้ย ได้หรือเปล่าโอ้โหไม่ได้ว่ะเหลืออีกห้ารอบนะไปสู้กันเอาเอง มาตอนนี้ก็ได้มาสามพันแล้วนะโอเคถือว่ากำไรชั้นเยี่ยมนะครับผมกำไรชั้นเยี่ยมโอเคจัดมา สวยงามครับผมหนึ่งสี่สี่ศูนย์ ได้เปล่า เลื้อยมานานขนาดนี้ไม่ออกแล้วเหรอ โอ้โหเรียบร้อยเอ้ยได้อยู่ท่อนหนึ่ง ท่อนทองโอ้โหเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยว่ะเพื่อนอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย สามพัน สองร้อยเจ็ดสิบบาทโอเคเท่ารางวัลไป ตอนนี้ก็มี สามพันสามร้อยหกสิบสาม บาทนะ โอเค ถือว่ากำไรชั้นเยี่ยมนะครับผมกำไร สองพันสามร้อย บาท โอเค ก็ขอจบไว้ที่ อี พี เท่านี้แหละ ถือว่าใช้ได้นะครับผม bet อ่าสิบลงมาห้านะครับผมแล้วก็กลับไปสามสิบนะทำนี้สิบ ห้า สามสิบนะเออโอเคก็ขอฝากไว้ลองกันด้วยล่ะเป็นยังไงก็มาบอกกันคอมเมนต์กันได้นะครับผมไอ้ต่อยรับฟังทุกความคิดเห็นเลยนะมาตอนนี้ไปเท่านี้แล้วเพื่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ต่อยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ